ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ครูพาออกนอกห้องเรียนนิดนึงนะคะออกมาชมบรรยากาศ ตอนนี้ครูนั่งอยู่ที่พืชสวนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครูจะให้ชมภาพบรรยากาศ พืชสวนนะคะ สถานที่พืชสวนของจังหวัดศรีสะเกษนะสถานที่ที่เราอยู่ใกล้เรานะคะสวยงามด้วยพืชพันธุ์ดอกไม้นะคะแต่เราก็ขี่รถแค่ผ่านแต่ถ้าได้แวะนิดนึงก็จะติดใจนะครูมาหลายรอบเดี๋ยวจะให้ดูภาพ นะหลังจาก ชมคลิปเรียนนี้เสร็จนะคะวันนี้เราก็จะ เรียนในเรื่องของการแต่งโคลงสี่สุภาพ นักเรียนคงมีพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะคะสำหรับโคลงสี่สุภาพนะคะโคลงสี่สุภาพเนี่ยก็เป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกลองนะคะประเภทหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากการเรียบเรียงคำให้สละสลวยนะทำให้เกิดอรรถรสมีความงดงามทางภาษา เน้นลักษณะ การบังคับคำเป็นพิเศษในเรื่องเสียงวรรณยุกต์เอกและเสียงวรรณยุกต์โท นะในโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท ต้องมีเสียงวรรณยุกต์เอก7คำและโท4คำ ลักษณะคำประพันธ์นะคะโคลงสี่สุภาพกำหนดให้บทหนึ่งมี4บาท นะคะบาทหนึ่งมี2วรรค คือวรรคหน้ากับวรรคหลัง วรรคหน้ามี5พยางค์วรรคหลังมี2พยางค์ ยกเว้นบาทที่4ให้มี4พยางค์ และเพิ่มคำสร้อยได้ที่บาทที่1และ3แห่งละ2พยางค์นะคะ มีตำแหน่งบังคับคำเอก7แห่งคำโท4แห่ง คำเอกนั้นสามารถใช้คำตายหรือคำเอกโทษแทนได้นะคะส่วนคำโทให้ใช้โทโทษแทนได้ค่ะ นะคะเราก็จะมาดูแผนผังโคลงสี่สุภาพ แผนผังโคลงสี่สุภาพดังเห็นในภาพนะคะ วรรคหน้าจะมีด้วยกันทั้งหมด5คำนะคะวรรคหลังนะคะในบาทที่1แล้วก็บาทที่3ก็จะมีคำสร้อยในวงเล็บนะคะนักเรียนจะเห็นวงเล็บอยู่ การบังคับ คำเอกคำโทก็ตามภาพเลยนะคะเราจะไม่ไปวางไว้ที่อื่นเขาจะวางไว้ตามรูปแบบนั้นนะคะ ข้อบังคับโคลงสี่สุภาพ นะข้อบังคับก็จะมีอยู่ดังนี้นะคะข้อ1ค่ะบท1มี4บรรทัดนะคะข้อ2วรรคหน้าของทุกบรรทัดมี5พยางค์ วรรคหลังของบรรทัดที่1 3มี2พยางค์บรรทัดที่4มี4พยางค์สามารถท่องจำนวนพยางค์ได้ดังนี้ 5 2ในบาทที่1นะคะ5 2สร้อย2พยางค์มักลงท้ายด้วยนาแฮเฮย เพื่อรับคำต่อคำเชื่อมคำนะคะ บาทที่2 5 2บาทที่3 5 2นะสร้อย2พยางค์มักลงท้ายด้วยคำว่านาแฮเฮยเพื่อรับคำต่อคำเชื่อมคำนะคะ บาทที่4 5 4หากจะให้เกิดความไพเราะในการอ่านนิยมลงท้ายด้วยเสียงจะนะคะ ข้อบังคับโคลงสี่สุภาพค่ะ ในข้อที่3นะคะ มีตำแหน่งสัมผัสตามเส้นโยงที่เราเห็นในข้างต้นนะในแผนผังนะคะ ข้อ4นะคะบังคับรูปวรรณยุกต์ เอก7โท4ตามตำแหน่งในแผนผัง ในข้อ5นะคะกรณีที่ไม่สามารถหาพยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์ตามต้องการได้นะให้ใช้ เอกโทษแล้วก็โทโทษนะคะ นักเรียนกลับไปดูนิดนึงนะคะว่าบังคับรูปในการสัมผัสโยงเส้นนะคะตามผังภูมินะคะคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ จะส่งสัมผัสมายังคำ สุดท้ายของวรรคที่5นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่4ก็จะส่งสัมผัสมายังคำสุดท้ายของวรรคที่7นะคะ อันนี้ก็คือของในเรื่องของข้อบังคับของ นะคะ ต่อไปเรามาดูคำเอกคำโทนะคะคำเอกคำโทเป็นอย่างไรนะคะคำเอกคำโทคือพยางค์ที่บังคับด้วยรูปวรรณยุกต์เอกและรูปวรรณยุกต์โท นะ กำกับอยู่ในคำนั้นโดยมีลักษณะบังคับไว้ดังนี้ คำเอกคำโทนะคะ คำเอกได้แก่พยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์เอกบังคับเช่นล่าเก่าก่อน หน้า ไหว้ไม่เป็นต้นนะคะและให้รวมถึงคำตายทั้งหมดไม่ว่าจะมีเสียงวรรณยุกต์ใดก็ตามเช่นปะพบ ฤขัดชิดนะคะในโคลงและร่ายใช้คำตายแทนคำเอก คำตายก็คือ คำที่ประสมสระเสียงสั้นในแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะเช่นกะทิสินะ ครุขระ เละเปรี้ยเลอะโป๊ะ เป็นต้นนะคะคำที่แล้วก็เป็นคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบกบแล้วก็กดเช่นคำว่าเลข วัดศาสตร์โจทย์วิทย์สิทธิ์มากโชคลาภเป็น ต่อไปนะคะเราจะมาดูคำโทนะคะได้แก่นะคะพยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์โทบังคับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดก็ตามเช่นข้าล้มเศร้าขาน เป็นต้นค่ะ คำเอกคำโทใช้ในการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงและร่าย และถือว่าเป็นข้อบังคับของฉันทลักษณ์ที่สำคัญมาก ถึงกับยอมให้เอาคำที่ไม่เคยใช้รูปเอกรูปโทแปลงมาใช้เอกและโทได้นะคะเช่น คำว่าเล่นนะคะนำมาเขียนใช้เป็นเล่นนะคะคำที่มี หอหีบนำลอลิงนะคะ แล้วก็มีวรรณยุกต์โท อ่านมาเล่นเหมือนกัน เรียกว่าโทโทษนะคะ ห้าม ค่อนนะคะนำมาเขียนเป็นพยัญชนะฮอนกคู่กับพยัญชนะคอควายนะคะเรียกว่า เอกโทษ ตัวอย่างโคลงสี่สุภาพนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ เราจะเห็นว่าในบาทที่1นะคะจะมีคำสร้อย นะคะแล้วก็ในบาทที่3จะมีคำสร้อยที่ครูทำไฮไลท์สีเหลืองไว้นั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนจะได้ทำ ฝึกทำแบบฝึกหัด ซึ่งนะคะ ครูจะให้นักเรียนบอกแยกคำ เอกคำโทจากโครง ให้ จากโครงที่ครูกำหนดไว้นะคะพอครูกำหนดเสร็จปุ๊บนะคะครูก็จะให้นักเรียนแยกคำเอกคำโท นะคะให้ไว้นะคะ5ข้อนะครูจะแปะลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็นยังคะ ไปดาวน์โหลดนะแล้วก็ทำข้อแบบฝึกหัดเนี่ยส่งครู นะคะ เอาละค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน5ข้อตามตัวอย่างที่ครูนำเสนอ แล้ว ตามคำสัญญานะคะครูก็จะให้ดูภาพบรรยากาศ พืชสวนศรีสะเกษนะคะ โอกาสหน้าเราก็จะ พาไปสถานที่ วันนี้นะเป็นวันหยุดนะคะ ภาพบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะมีนางแบบ กับบรรยากาศวันหยุดก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงรถเบาๆวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะแต่มันคือธรรมชาตินะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหลักการแต่งโคลงสี่สุภาพครูก็ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมดาวน์โหลดนะคะแบบฝึกหัดใต้คลิปนี้นะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ